นี่ผมจะตัดเมตรห้าสิบนะครับผมทำ stopper ไว้ตรงปลายแล้วนะครับ อ่าชน stopper แล้วตอนนี้มีล็อกนะครับเราก็ล็อกได้เลย สวัสดีครับผมอนุชิต thaicarpenter นะครับคลิปนี้เป็นคลิปที่ ต่อประสิทธิภาพของตัว ทู in วัน ซึ่งก่อนหน้านั้นเรา ใช้สำหรับตัดองศาแล้วก็ไปเลื่อยได้แต่ว่า พื้นโต๊ะอาจจะยังไม่ใหญ่มากวันนี้เราก็เลยทำชุดต่อออกมาให้ใหญ่ขึ้นเป็นเมตรยี่สิบเลยนะครับแล้วก็มีทั้งสองแบบเลยครับเป็นติดฟอร์มิก้าหรือว่าจะเป็นโต๊ะไม้จริงมีให้เลือกทั้งสองแบบนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยมีทั้งรั้วตัดรั้วซอยแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพของรั้วตัดองศาเนี่ยมากขึ้นเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดในคลิปกันครับ ครับถ้าเกิดว่าในคลิปที่ต่อจากนี้ถ้าท่านสนใจสินค้าของเราก็เข้าไปที่เว็บไซต์ของเราตามที่ขึ้นเลยนะครับหรือจะเป็นเบอร์โทรหรือว่าจะไลน์ก็สั่งซื้อสินค้าสินค้าที่เห็นในคลิปมีจำหน่ายที่เว็บไซต์ของเรานะครับ ครับสำหรับโต๊ะเลื่อย ทู in วัน เนี่ยถ้าตัวของเขาเองก็จะทำงานได้ระดับหนึ่งครับก็งานไม่ใหญ่มากแต่ถ้าท่านอยากจะเสริมให้ใหญ่ขึ้นตัดชิ้นงานได้ใหญ่ขึ้นเดี๋ยววันนี้เรามีการนำไปประยุกต์ใช้ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ ครับทางเราไทยคาร์เพนเตอร์เนี่ยนะครับก็อยากจะให้ท่านทำงานตัว ทู in วัน เนี่ยให้เรียกว่าเต็มประสิทธิภาพของเขาเลยนะครับก็เลยทำตัวต่อขึ้นมาตัวนี้หกสิบเซนกว้างและยาวเมตรยี่สิบนะครับสิ่งที่ให้ไปก็จะมีขาแบบนี้นะครับสองขามีตัวปรับให้ด้วยนะครับปรับเผื่อว่าสูงต่ำยังไงนะครับแล้วก็มีรั้วซอยไปให้หนึ่งชุดนะครับ แล้วก็ไม้สอดไปอีกสองอันนะครับแล้วก็พวกน็อตต่างๆนะครับก็ให้ไปในตามรูปเลยครับครับนอกจากรั้วซอยแล้วเนี่ยสำหรับงานที่เป็นตัดองศาผมก็จะให้รั้วไปด้วยนะครับแล้วก็มี stopper ตรงนี้นะครับเลื่อนได้สำหรับเดี๋ยวผมไปอธิบายในคลิปอีกทีนะครับเลื่อนแล้วก็ล็อกได้อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็มีตัวนี้สามารถยึดกับหน้าโต๊ะอย่างรวดเร็วนะครับเพราะเป็น หัวน็อตบิดได้เลย ครับเราก็ประกอบขาเข้าไปก่อนเลยนะครับในเบื้องต้น ขาทั้งหมดสองขาแล้วก็ใส่น็อตเข้าไปนะครับมีแหวนให้นะครับ มีทั้งหมดสองมุมนะครับตรงนี้อัดพนังสูงสบายใจได้ครับไม่โยกแน่นอนครับอัดแน่นๆปึ๊กเลยครับ ครับสองขาก็อัดแน่นเลยครับเนี่ยไม่ต้องกลัวนะครับ สำหรับหน้าโต๊ะตรงนี้ท่านอาจจะเห็นว่าเอ๊ะเป็นตรงนี้เป็นยังไงเพราะว่าหน้าโต๊ะเนี่ยมีสองระดับนะครับผมก็เลยปรับเป็นลักษณะเนี่ยครับเป็นบานพับขึ้นลงได้นะครับเดี๋ยวเราไปติดตั้งกันก่อนนะครับว่าเป็นยังไง ครับทีนี้เวลา เรามาต่อเนี่ยเราก็จะมาต่อด้านข้างตัวนี้สังเกตว่าด้านข้างนี้จะมีรูให้นะครับ แล้วก็มีความเรียบอยู่เห็นไหมครับผมก็จะเอาตัวโต๊ะที่เราจะต่อเนี่ยชนแล้วก็ร้อยน็อตเข้ามาเลยนะครับ ครับตรงส่วนด้านหัวตรงนี้เราก็มีเซาะร่องไปให้สองร่องนะครับแล้วก็ใส่น็อตที่ว่าจะใส่เกาะกับโต๊ะนะครับตรงนี้เดี๋ยวผมยกไปติดตั้งกันเลยนะครับ ครับสำหรับน็อตตัวนี้ที่ให้ไปตรงนี้ไม่ต้องใส่แหวนนะครับเพราะเดี๋ยวหัวน็อตจะยื่นออกมายาวเกินท่านก็สอดเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วตัวนี้เราก็ ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ ครับใส่แหวนหนึ่งอันนะครับ แล้วเราก็ใส่น็อต อัดเข้าไปเลยครับ ครับเราก็ใส่ทั้งสองฝั่งเลยตรงนี้ผมสล็อตเป็นร่องเอาไว้เดี๋ยวเราค่อยปรับอีกทีนึงนะครับให้ได้แนวระดับ แนวระนาบกับโต๊ะของเรา ครับเวลาเราติดตั้งเนี่ยเราก็วางแนวระนาบนะครับแล้วก็ยกให้สูงต่ำใกล้เคียงกันอย่างเงี้ยครับ บางทีมันจะอาจจะมีบิดกันบ้างก็ไม่ต้องกังวลมากเพราะบางทีหน้าโต๊ะตรงนี้มันอาจจะบิดไม่ได้ระดับ เราตอนนี้สนใจที่ ให้พื้นตรงนี้ให้เท่ากันก่อนนะครับอ่าอย่างเงี้ยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ล็อกเลยนะครับฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับเนี่ยฮะ เราก็ยกขึ้นมาอ่าอย่างเงี้ยให้เสมอกันแล้วเราก็ล็อกนะครับ ครับทีนี้ถ้าเป็นตัดองศาเราก็ประกอบรั้วไปได้เลยนะครับทีนี้เราก็จะมีรั้วยาวขึ้นนะครับ ครับเราก็ปรับให้รั้วไม้เนี่ยเสมอเสร็จแล้วเราก็ล็อกด้านล่างเลยนะครับเนี่ยฮะครับเพื่อสะดวกกับท่านผมก็จะให้หมุนน็อตล็อกไปใต้นี้ก็จะสะดวกเร็วดีนะครับครับตรงนี้เราก็มี stopper ให้ท่านนะครับ ครับถ้าต้องการตัด ขนาดเท่าไหร่เราก็ล็อกตรงนี้ได้เลย ครับอีกรูปแบบหนึ่งเนี่ยก็จะเป็น หน้าไม้จริงติดเราเตอร์ trimmer ได้นะครับตรงนี้ก็เป็นรั้วที่ใช้สำหรับ ตัวตัดองศาแล้วก็ให้รั้วซอยไปด้วยแล้วผมก็มีเบรกเกอร์ให้ด้วยนะครับครบนี้ชุดนี้ครบเลยนะครับ สำหรับอนาคตผมก็จะมีจิ๊กซอว์เพิ่มเข้ามาแล้วก็เป็นปากกาตัวเล็กๆอีกสักตัวหนึ่งนะครับสำหรับชุดนี้ก็มีระดับราคาหลายๆระดับราคาแต่สำหรับชุดนี้เป็นชุดเริ่มต้นนะครับ สี่พันห้าร้อย ก็จะมีเราเตอร์หรือว่า trimmer ที่หัวด้านหนึ่งนะครับ นี่เราต้องการตัดเมตรยี่สิบแล้วเลื่อนมานะครับ แล้วเราก็ล็อกเลย อ่าอย่างเงี้ยครับ เสร็จแล้วเราก็เลื่อนมาเลยอย่างเงี้ยครับสะดวกและง่ายนะครับ อ่า เนี่ย ครับหรือว่าเราจะตัดคิ้วแบบนี้หลายๆเส้นเนี่ยเราก็เลื่อนเข้ามาได้เลยนะครับคลายล็อกเลื่อนเข้ามาชน ครับล็อกเลย แล้วก็เลื่อนมาชน stopper ครับหรือว่าเราจะตัดแบบมีมุมมีองศาก็ได้เราก็เลื่อนคลายล็อกใช่ไหมครับเราก็เลื่อนไปเลย เสร็จแล้วเราก็มาเข้ามุมแบบนี้ครับ ครับทีนี้พอเรามีรั้วเนี่ยบางท่านอาจจะอยากจะใส่สเกล เราก็มีสเกลจำหน่ายนะครับรุ่นนี้เนี่ยยาวสองเมตรข้างหลังก็จะมีสติ๊กเกอร์ให้ด้วยนะครับตรงนี้แปะเข้าไปได้เลยนะครับครับทีนี้พอท่านเซตกับขอบใบแล้วนะครับ ทีนี้จะตัดเท่าไหร่ก็เลื่อนได้เลยอ่าตัดเก้าสิบเซนนะครับตรงนี้ก็เลื่อนมา ครับหรือว่าบางท่านอยากจะได้มาตรฐานขึ้นไปอีกตัวนี้ก็มีรั้วที่เป็น French ที่เราก็มีจำหน่ายแยกนะครับแล้วก็มีตัว stopper ตัวนี้นะครับเลื่อนตัวนี้มันสอดเข้ามาล็อกตัวนี้ได้ตัวนี้แล้วก็แปะเข้ากับรั้วที่ผมมีอยู่แล้วรั้วไม้เนี่ยแปะเข้าไปได้เลยนะครับ เนี่ยครับมันก็จะเป็นสล็อตอยู่ในนี้นะครับ เราใช้ก็ล็อกแล้วก็ เปิด stopper นะครับแต่ตรงนี้ยึดเข้ากับรั้วของเราเนี่ยครับแต่อลูมิเนียมเขาจะมีความหนาเพิ่มเราก็ต้องถอยหลังไปแต่สล็อตผมสล็อตรูให้ถอยหลังได้แต่จะติดตรงนี้นิดก็ตัดหัวไม้นี่ออกก็ได้ครับจะได้ถอยหลังไปได้อีกนะครับจะได้หนีตัวนี้ได้ก็นี้ก็จะได้เสมอก็ขอบเลยนะครับ รั้วตัวนี้เนี่ยเขาพิเศษคือเขาจะมีร่องสำหรับใส่สติกเกอร์ก็คือสติกเกอร์ตัวนี้แหละครับเราจำหน่ายแยกแต่ตรงนี้เขาจะมีหัวที่จะชี้เนี่ยตัวนี้ adjust ได้นะครับตรงนี้ก็แปะสติกเกอร์เข้าไปได้เลย อ่าอย่างเงี้ยครับเลื่อนบางนี้ ก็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 ดูสมบูรณ์แบบนะครับเอาไปใช้กับงานอื่นของท่านก็ได้นะครับครับทีนี้ก็จะมีตัว ครับเป็นตัวนี้นะครับ T slot ตัวนี้กว้างสามสิบก็พอดีกับไม้ของผมเลยที่ทำไปให้อย่างเงี้ยนะครับเขามีรูไว้ยึดอยู่แล้วเราก็ยึดลงไปแล้วตัวนี้เขาก็มีจำหน่ายเป็น stopper แยกนะครับอ่าตรงนี้ อ่าครับเราก็ปล่อยยื่นหัวเข้าไปข้างในเสร็จแล้วเกียร์ปล่อยแล้วก็ยึดตัวนี้เลย ครับทีนี้ก็จะเลื่อนเข้าไปถึงข้างในเลยนะครับตรงนี้ก็กดมาให้ดู ก็จะไม่โดนตรงนี้นะครับเลื่อนเข้าไปได้ครับ คราวนี้มีหลายท่านนะครับถามมาว่าเปลี่ยน ใบเป็นใบตัดอลูมิเนียมได้ไหมนะครับเดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนเป็นใบตัดอลูมิเนียมครับ ครับเดี๋ยวเราจะใส่ใบตัดอลูมิเนียมเป็นแบบร้อยฟันนะครับ ตัวนี้เป็นใบของไทยคาร์เพนเตอร์นะครับสำหรับตัวนี้ก็จะให้แหวนสามสิบมาแต่ถ้าเป็น ยี่สิบห้าจุดสี่ ถ้าก็เปลี่ยนแหวนตัวกลางตัวนี้ได้อันนี้เป็นสามสิบนะครับ ครับเดี๋ยวเราลองตัดตัวรางอลูมิเนียมตัวนี้ยาวหกเมตรเลยนะครับเป็นรางของฮัฟเล่นะครับ ครับแล้วก็นี่ผมจะตัดเมตรห้าสิบนะครับผมทำ stopper ไว้ตรงปลายแล้วนะครับ อ่าชน stopper แล้วตอนนี้มีล็อกนะครับเราก็ล็อกได้เลย นี่พอเรามีรั้วมันก็ง่ายแล้วนะครับเลื่อนไปชนเลย ครับอันนี้คือแนวตัดทั้งสี่เส้นเลยนะครับที่ตัดใหม่ ครับเดี๋ยวเราตัด ตัวรางที่เป็นร่องคู่นะครับบานเลื่อนนะครับ อันนี้ดูที่ใบก่อนนะครับใบมันเป็นยังไงพอใจกับใบไหม อันนี้ เค หกร้อย นะครับตัดอลูมิเนียมร้อยฟัน ครับเดี๋ยวเราลองเอียงสี่ห้ามาอีกฝั่งหนึ่งบ้างนะครับ นี่ครับนี่ผมตัด เก้าสิบสองทีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสี่ห้า เดี๋ยวเราไปประกบกันดูนะครับ ครับสำหรับเฟรนช์ที่เป็นอลูมิเนียมเนี่ยนะครับหรือว่า tag ตัว T-tag แบบนี้นะครับที่เป็น stopper เนี่ยก็เป็นอุปกรณ์เสริมท่านก็ซื้อเพิ่มเข้าไปได้เลยนะครับ ครับทีนี้เดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนมาเป็นโต๊ะเลื่อยกันบ้างเพียงโต๊ะเลื่อยเนี่ยเราก็เอารั้วตัดออกก็จะง่ายครับเพราะผมทำเป็น หัวหมุนอยู่ด้านล่างเลยก็หมุนได้เลยนะครับ ครับเดี๋ยวเราก็จะปรับเป็น เลื่อยวงเดือนบ้างนะครับ ครับพอเราปรับเป็นเลื่อยวงเดือนเนี่ยพื้นจะมีความต่างระดับกันอยู่นะครับกับตัดองศาเนี่ย ผมก็มีตัวไม้สองแผ่นตรงนี้ให้ท่านไปก็คือท่านยกหน้าโต๊ะขึ้นมาได้เลยนะผมทำเป็นบานพับไว้ให้นะครับ มันก็จะลอยสูงขึ้นกว่าปกตินิดนึงท่านสอดไปนะครับสอดไม้ไป เสร็จแล้วก็สอดทั้งหน้าและหลังนะครับ พอสอดเสร็จผมก็ปล่อยลงมามันก็จะตกลงมาอ่าไม้ก็จะนั่งอยู่บนตัวไม้แผ่นตัวนี้นะครับครับทีนี้ผมต่อตัวโต๊ะเนี่ยเป็นเมตรยี่สิบเท่ากับว่าจริงๆรวมตั้งแต่ใบเลยนะครับเอาตั้งแต่ช่วงใบครับตรงนี้มาเนี่ย เมตรเกือบเมตรห้าสิบเลยนะครับท่านก็ซอยไม้ได้ทีนี้ซอยไม้ได้ใหญ่เลยนะผมมีรั้วซอยไว้ให้เลยนะครับทีนี้มันก็จะเป็นได้ทั้ง ตัดและซอยตัดก็คือเป็นตัดองศาลงมาแต่ละซอยก็คือผ่าไม้ทางยาวได้นะครับ รั้วซอยของเขาเรามีอยู่แล้วนะครับซอยด้านในเนี่ยก็ปกติแต่ถ้าใหญ่กว่าโต๊ะเขาเราก็ใช้รั้วซอยของเรา ครับหรือว่าจะเป็นไม้อัดสี่คูณแปดฟุตเนี่ยก็ซอยได้เลยนะครับเพราะว่าตัวนี้รองรับอยู่แล้ว ผมก็ทำให้ใหญ่เลยนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเราก็ซอยได้เมตรยี่สิบเลยนะครับตอนนี้ครึ่งแผ่นของไม้อัดได้สบายๆนะครับ ครับสำหรับอีกมุมหนึ่งนะครับของโต๊ะเนี่ยก็เป็นอะคริลิกที่ผมทำขึ้นมาสำหรับใส่ trimmer หรือว่าเราเตอร์ได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับท่านจะเจาะเพิ่มก็ได้นะครับอันนี้ก็ทำให้ท่านทำงานง่ายขึ้นเลยสำหรับท่านที่มีเราเตอร์หรือว่า trimmer อยู่แล้วนะครับตรงนี้เราก็ให้เบรกเกอร์ไปด้วยนะครับท่านก็เปิดปิดตรงนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะลองตีร่องนะครับ แต่เราใช้ร่วมกับรั้วซอยที่เราให้ไปนะอันนี้สำหรับเลื่อยวงเดือนก็ได้หรือจะเราเตอร์ก็ได้กรณีที่ดอกไม่มีลูกปืนเราก็ใช้รั้วช่วยนะครับ ครับสำหรับเราเตอร์หรือ trimmer เนี่ยก็สะดวกในการใช้อย่างเช่นกรณีนี้เนี่ยใช้ดอกที่มีปลายลูกปืนก็ไม่ต้องใช้รั้วอย่างเงี้ยเซาะร่องบางใบ ทำงานได้ค่อนข้างหลากหลายสำหรับเราเตอร์หรือว่า trimmer ซึ่งคิดว่าหลายท่านคงเห็นกันอยู่แล้วนะครับ ครับผมก็จบลงแล้วนะครับสำหรับชุดต่ออุปกรณ์เสริมที่เป็นได้ทั้งรั้วตัดรั้วซอยเนี่ยมีให้เลือกทั้งสองแบบนะครับที่เป็นไม้จริงแล้วก็เป็นฟอร์ไมก้านะครับหวังว่าคลิปนี้จะได้รับประโยชน์ตอนนี้มีจำหน่ายที่เว็บไซต์ของเราแล้วนะครับขอบคุณมากครับที่ตามชม